แบบไหน ที่จะมาพักคืนนี้นะครับ ศาลาพูลวิลล่า เมื่อคืนพักที่การ์เด้นพูลวิลล่า เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้าแล้วก็ ไปเกาะเฮกัน แค่แดน โอเค มาถึงท่าเรือฉลองแล้ว แล้วก็ตอนนี้9 โมงกำลังจะ ออกจากท่าเรือ เรือลำ เล็กกระติดเดียว แต่ก็น่ารักดี แต่20ชีวิตไม่รู้จะรอดไหม อาจจะเบียดกันเยอะแยะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
รับชูชีพเดินด้านหน้าเลยค่ะ
ดูครับ เขาบอกว่าเรือยอชต์
ครับขอความกรุณาใส่ชูชีพก่อนครับประมาณ5 นาทีนะครับ
รับได้50คน แต่รู้สึกว่าตอนนี้20คนก็ แน่นเรือละ โอ เค ลองดู
เปิดอันนั้นก่อน เริ่ม สตาร์ท ไป Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? Something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly.
I just want to say that.
The moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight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 , tonight. Let me if you want tonight.
โอเค กลับมาถึงโรงแรมแล้ว วันนี้คือวันที่2 เมื่อคืนกลับมาถึงตอน4 ทุ่ม โรงแรมคือศาลาหาดไม้ขาว น้องวันนี้เรามาเห็นเดือนเห็นตะวันแล้วที่นี่สวยนะ
ก็แกไงแกมัวแต่เดินหาของกินอยู่นั่นแหละเมื่อวานถึงได้ไม่เห็นอะไรเลยไง
นี่
เกือบเดินตกน้ำแล้วเมื่อวานอ่ะ
สวยมากเลยครับ สวยไม่แพ้ตอนกลางคืน
ตอนกลางวัน
คืนนี้เดี๋ยวเราจะย้ายห้อง เมื่อคืนนอนการ์เด้นพูลวิลล่า วันนี้น้องแป้งย้ายไปอยู่ที่ศาลาพูลวิลล่า มาดูกัน ห้องเป็นยังไง
ที่วันนี้ย้ายไปอีกห้องนึงนะเดี๋ยวผมนำไปที่ห้องใหม่เลยกัน
ค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยฉันจะร้องไห้ถึงโรงแรมสักที ทำไมฉันเหนื่อยขนาดนี้
เดี๋ยวเชิญฝั่งนี้ได้เลยครับ
โอเค
ห้องจะเป็นหมายเลข73
73เลยเหรอคะ
เมื่อคืน
เมื่อคืน35
ผมเดินออกมาเข้าห้องน้ำข้างนอก
หลง
หลง เป็นเหมือนกันหมด
ถ้าตอนมืด ใช่ แรกๆอาจจะหลงนิดนึงครับ
เออ
เพราะว่าบางทีซอยมันดู
เออครับ
แล้วก็มืดๆด้วย
อืม
ไม่แต่73จะใกล้ห้องอาหารมากกว่าเดิมนะ
ใช่ครับจะอยู่ เดินตรงไปข้างหน้า
เหรอ
เออ
อ๋อ
อืม
ห้องโซนตรงนี้ก็จะมีแค่ room type garden pool villa ครับผม
เฮ้ย
อ๋อ
แล้วก็ deluxe balcony ที่อยู่ชั้นสอง
อ๋อฮะ
อ้าวถ้างั้นแสดงว่าจำนวนห้องของศาลาพูลวิลล่ามีมากกว่าการ์เด้น ถูกไหม
ใช่ครับผม
อ๋อแสดงเออ
อ๋อเหรอ
ศาลาพูลวิลล่านี่จะเป็นตัว signature ของโรงแรม
เออก็คือทำจริงๆทำมาจากศาลาพูลวิลล่า
อ๋อ อืม
ก็ห้องศาลาพูลวิลล่าโซนเขาอยู่ระหว่างทางไปร้านอาหาร
อืม
แต่ว่าจะมีห้องที่ริมฝั่งนู้นเลยจะเป็นห้องสองห้องนอนพูลวิลล่า
อืม
ก็จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดจะมีแค่สี่หลังในโรงแรม
อืม ย้ายเพื่อ
แดงไปหมดทั้งตัว
ย้ายเพื่อ reference ที่จะต้องถ่ายรูป
คือไม่ได้มีเล็บอะไรขนาดนั้นเลย ไม่ใช่อะไรหรอก หน้าฟอนต์ก็ไม่ห้ามเราไงพอเราโทรไปปุ๊บว่างครับย้ายได้เลย
<laughs> ไม่เต็มใช่ไหม
ไม่ไม่เต็มครับผมห้องพูลวิลล่าวันนี้ไม่เต็มครับ
อ่า อ๋อ
โห
แต่ถ้าเมื่อคืนนี้แน่นเลย
เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมก็เออได้ยินเสียงอยู่เหมือนกัน
ใช่ เมื่อคืนศุกร์เสาร์
อืม
นะเกือบเต็มครับแต่ห้องอยู่ด้านนี้ตรงนี้
อืม ดินเนอร์เนี่ยมีเซตดินเนอร์หรืออะไรปะ
หรือว่าแค่สั่งอาหารธรรมดา
หรือแค่สั่งอาหารเฉย
มีเป็น à la carte ปกติธรรมดา
เออ
ๆอ๋อ
หรือไม่ก็เป็นเซต
ก็สั่ง
พิเศษก็มีครับผม
เซตพิเศษก็มีเหรอ
ใช่ครับ
ไม่อะเรา
เซตพิเศษเป็นแบบไหนอะ
แต่เราก็ต้องไปดูที่ห้องอาหารไงเออ
ก็ ใช่ครับ
อ๋อ
เขาอยู่ฟอนต์เขาไม่ได้อยู่ห้อง
ผมไม่แน่ใจเขาอยู่ห้อง เขาอยู่ตรง
อ๋อ
อาหาร
นี้ขึ้นบันไดตรงนี้
อ๋อต้องขึ้นบันได
เอาเหรอ โอเค
อันนี้ผมไม่แน่ใจเขาทำแพ็กเกจอะไรไว้บ้างครับ
อืม
อืมขอบคุณค่ะ
เชิญด้านในได้เลยครับ เชิญเลยครับ
ว้าว
แล้ววันนี้ฝากมันสีฟ้าอีกเลย
ขออนุญาตแนะนำด้านในด้วยครับแต่ว่าโดยรวมทุกอย่างก็คล้ายๆกับห้องเดิมครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าดีไซน์จะคล้ายๆกันหมด
ครับผม
อืม
อ๋อ อ่างอาบน้ำอยู่ข้างนอก
ก็ใช่ไง
หมายถึงแยกจากตัวอาคารไง
เดี๋ยวรบกวนเช็คสัมภาระให้ผมนิดนึงครับว่าทุกอย่างครบถ้วนไหมครับ
ได้ครับ วัว
ในที่สุดฉันก็เจอเอง
ส่วนนี้เดี๋ยวผมฝากกุญแจไว้ที่คุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวบนหัวเตียงจะมีเป็นช่องนิดนึงครับเนี่ย โอเคตอนนี้ทั้งสองฝั่งเป็นฝั่งหนึ่งสลับที่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแปะแทงห้องงานแล้วกันสำหรับไฟฟ้าในห้อง
ค่ะ
ส่วนด้านหลังก็จะเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าได้บอกผมจะอยู่ไม่ใช่โอเคผมตรงนี้
ค่ะ เอาแต่ตัวผมใหญ่กว่าเมื่อวาน
แต่ว่าประตูเชื่อมไปด้านนอกก็จะอยู่ตรงนี้ฮะแต่ไม่ใช่ประตูเลื่อนเหมือนตัวการ์เด้นครับ
อืม
อ๋อเป็นแบบค่ะ
ใช่ครับ
อืม
พวกไฟก็สามารถ set up ตรงนี้ได้หมดเลยที่
อ๋ออ๋อ โอเค
เดี๋ยวยังไง
เหมือนเมื่อวานอยู่
ตอนนี้ผมขออนุญาตกลับที่ reception แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมกดเบอร์0จากในห้องได้ตลอดเลยนะฮะขอบคุณ
ได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
มากครับ
โว้
แล้วถ้าแกไม่อยู่นิ่งๆมันจะถ่ายยังไง อ๋อ
ดีไหมครับ อันนี้คืออะไรนะที่เขาบอก
น้ำจิ้มหมูเต๊ะ
<laughs> ไม่ใช่
ออเดิร์ฟ
<laughs> เป็นออเดิร์ฟชุดแรกที่ทางโรงแรมจัดให้ ไหนลองชิมสิครบทุก ซอสหรือยัง
ไม่อันนี้เป็น balsamic
อ๋อตรงกลางเป็นวาซาบิ
ซอสเครื่อง balsamic
balsamic เป็นไง อันไหนผ่าน
อืมอืมอร่อย
อืม
หรือเขาบอกว่าน้ำมันมะกอกอ่ะ
ไม่รู้
หรือเขาบอกว่า olive oil จำไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ อ่ะ กิน มี เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมคุณถึงมาอยู่ตรงนี้
ถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น
มองอะไรไม่เห็นเลย
แก่แล้วไง
อะไรนะเขาเรียก
ซอสหมูเต๊ะ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
Very good ว้าวอาหารมาครบแล้ว มี ribeye steak ต้มข่าไก่ แล้วก็กุ้งผัดฉ่า แล้วก็น้องแป้ง อ่ะเริ่มกินอันไหนก่อนดีครับ คุณ ช่วยรีวิวนิดนึง อ่ะลองต้มข่าไก่ก่อนสิ แป้งชอบกินต้มข่าไก่ เป็นไงบ้าง
ร้อน
<laughs> เป่าก่อนสิ
อร่อย
โอ้โอเค อ่ะ ไหนหนูลองตักสเต็กสิครับ โรสแมรี่น่าจะไปเอาที่หลังบ้านเราเนาะ
อืม มันเยอะมากให้โรงแรมเขาใช้ได้ไม่อั้น
ซอสมีซอสอ่ะ โอเค
กินร้อนไม่ได้
ระดับความสุกคือ medium rare
ไม่ใช่แกสั่งแค่ medium แกไม่ได้สั่ง medium rare
อ้าวเหรอ
อืม
อ่ะ medium โอเค เป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
ขอคำหนึ่ง ดี สุดท้ายครับ
ทำไมมันกินสับไปสับมา ฮะแกเรามองไม่เห็นกู
เห็นไหมนั่นแหละกุ้งอ่ะ ตักขึ้นมา
ตักไม่ขึ้น
เป็นไงครับ
ก็อร่อย กลิ่นขิงแรงมันอ่ะ
โอเค แสดงว่าอร่อยทุกอย่าง มาลุยกันครับ
A few moments later.
โอ้ ขอบคุณครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ เนียนชนะ
โอ้ฉันเก่ง
โอ้ มีเค้ก เค้กโรงแรมเค้กฟรีปะเนี่ย
<laughs> ทำไมรู้
อ๋อขอบคุณครับของขวัญ แหม แล้วถามว่ากล่องอะไร เกือบความแตก
แกนั่นแหละ
โอ้
เข้าไปทำไมฮะในนั้นน่ะ
โอ้ย
ที่เก็บเสื้อผ้าก็เราเก็บ
โอ้
ไม่รู้จะอยู่ดีๆอยากรื้อทำไม
ถ้าเปิดมาราคาแพงเราทำไงกับวันเกิดเธอดีเนี่ย <laughs>
ก็ต้องให้ที่แพงกว่าไง
ตายแล้ว อย่าบอกนะว่าซื้อดิวตี้ฟรี หรือสั่งในเน็ตปะ ในเน็ตที่เราบอกเหรอ
อะไร
อันเนี้ย สั่งในเน็ตที่เราบอกเหรอ
ของจริงหรือเปล่ายังไม่รู้
อ๋อในเน็ตใช่ไหม ของจริงปะวะ อ๋อเปิดไงวะ อ๋อเปิดผิดด้าน
โอ้ย
อ่ะ แทน โอ้ สีดำด้วย ขอบคุณครับ จะลองแล้วนะ ขอบคุณครับ ต้องไปตัด
หลวม แต่ว่าใน YouTube อะมันมีวิธีตัดเองด้วยนะ
ฮะ จริงดิ
อืม
รวมไปหน่อยมั้ง
ไม่โฟกัส
ซีนนี้ต้องร้องไห้ไหม
แกดิ ไม่ใช่เรา
<laughs> ขอบคุณครับ เอาไงกับวันเกิดเธอดีเนี่ย
ไหว้ด้วย
ขอบคุณครับ Thank you. ดีไซน์สวยนะ เป็นไงบ้าง floating ของศาลา ทำไมฉงนนะ
ทำไมเนยไม่เค็มอ่ะ
เอ้า อร่อยแหละ นี่ของผมเป็นออมเล็ตเหรอ เขาเรียกอะไรเนี่ย ฮะ
ไข่คน
ไข่คน
ไข่เจียว
ไข่เจียว โอเค
เมื่อวานพี่เขาก็เรียกว่าไข่เจียว
เมื่อวานพี่เขาก็เรียกไข่เจียว ส่วนของน้อง หมดแล้ว หิว เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราไป เที่ยวในเมืองกันต่อ ฝากด้วยนะครับศาลาสวยจริงๆ อืม สวยจังเลย <laughs>
ที่เขาบอกไงว่ามันเดินได้แต่ว่า
เป็นไงบ้างครับ
โอเค
วิวสวยมากเลยเนาะ โอเคทริปนี้เราก็ จบที่เสม็ดนางชี
เราต้องไปจบที่สนามบินสิ
<laughs> เราต้องกลับไปกรุงเทพแล้ว ต้องไปจบที่สนามบินก็จริงแต่กลัวว่าเดี๋ยวจะต้องวิ่ง เข้าเกตอีก ฉะนั้นจบที่นี่แหละ โอเค ยังไงก็ทริปนี้ทั้งหมดสนุกไหมครับ
สนุก
สนุก อิ่ม อร่อย ไม่แพง
ก็แพงอยู่
แอบแพงนิดหน่อย <laughs> แต่ก็คุ้มค่ากับสิ่งที่ ตั้งใจมาที่ภูเก็ตในครั้งนี้ ก็
ใช่
ฝากอะไรมาหน่อยไหม สำหรับทริปนี้
Happy Birthday
Happy Birthday อวยพรนะ
อวยพรว่าอะไร
อวยพรอยากให้ทำอะไรอ่ะ อยากให้มีความสุขไหม หรืออยากได้อะไร หรืออยากจะให้เรามีอะไร
อยากให้ เลิกบ่นเลิกบังคับเราได้ละ
อะไรนะ
เลิกบ่นกับเลิกบังคับเราได้แล้ว
การที่บ่นแล้วก็บังคับก็มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นแหละ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับทริปนี้ Thank you
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องน้อง Channel ด้วยนะครับ